สวัสดีครับ นี่ก็อยู่กับเราช่องพลายทองเงินนะครับผม นี่ก็ งานเข้าแต่เช้าเลยครับผม เมื่อคืนก็ ฝนตกหนักมากเลยครับผม ตอนนี้ก็ยังมีเสียงอือเป็น background ให้อยู่ครับผมวันนี้ตอนเช้าครับ นี่ครับผลงาน ของแม่ใหญ่วันจันทร์ครับตื่นมาเช้านี้ครับผม งานเข้าเลยครับผมเอารถ รถขยะไปเล่นครับผม เห็นไหมครับนี่
สวัสดีค่ะ โอ้แม่ใหญ่เป็นอะไรคะนี่ หืมแม่ใหญ่
อะไรแต่เช้าเลยครับ
ล้อล้อยังเหลืออยู่ไหมข้างหนึ่งอ่ะ หืม
นี่เหลืออยู่ครับผม
เหลือไหม
เหลือครับ โอ้ อืมไอ้ต้องทำโทษได้ดิ
โอ้โดนแม่ใหญ่จะโดนควานเลนทำโทษแล้วจับมือไว้
ฮะ
<laughs> โอ้ไม่ให้ทำไม่ให้ทำ <laughs> โอ้
โอ้อะไร
โอ้กลัวควานเลนจะทำโทษเอามือไปดึงไว้เลยนะคะโอ้ <laughs> แม่ใหญ่
อะไรนี่ฮะ
ดูค่ะดูดู
เอามาเล่นทำไมนู่นทำไมมาเล่นทำไม
โอ้ ดูดูดูควานเลนกลัวควานเลนจะทำโทษเอามือไปดึงไว้ก่อนไม่ให้ทำ <laughs> ดูคาบมือไว้เลยนะคะไหนไหนดูดู
โอ้ ทำมือไว้ไม่เอามือออกว่าดูทำโทษครับ
โอ้
อืมทำไมเนาะ
เออ
อืม เอาขยะมาเรียราดเต็มที่นอนเลยครับนี่โอ้สุดใจ เอาปูนอนบ้างครับนี่
โอ้พ่อใหญ่โอ้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ว่าเอามาปูเลยแม่ใหญ่
เพราะว่าอยู่ตรงนี้ครับ
ไม่ต้องปูก็ได้ค่ะเพราะว่าที่นอนของแม่ใหญ่นิ่มนะคะ
ฮะ
หรือว่าอยากจะปูสองชั้น หืมแม่ใหญ่
เพราะว่า รถไฟอยู่ทางนี้ครับผมนี่เราเอารถขยะไว้ตรงนี้ครับนี่ นู่นอยู่ทางนู่นตรงไกลทำไมมาได้อยู่ตรงนู่นน่ะ
แม่ใหญ่ก็มีความสามารถค่ะ <laughs> แม่ใหญ่อ่าโชว์ความสามารถในการทำอะไรคะ
โอ้ สวัสดีการเอารถไฟมาเล่นครับผม
เอารถใส่มาเล่น
สงสัยต้องเป็นหาของมาเล่นตอนกลางคืนได้เลยเพราะว่าฝนตก
อ่าเพราะว่าถ้า อ่าถ้าช้างเด็กเนาะคะถ้าฝนตกนี่เขาก็จะ
ครับ
เขาเรียกอะไรนะควานเลนเขาจะ
คึกคัก
คึกคักนะคะ
คึกคักนี่อันนี้ก็น่าจะเหมือนกันมั้งนี่
น่าจะคึกคักนะคะนี่แม่ใหญ่ คึกคักโดยการเอา
เอามาเล่น รถไฟมาเล่นนี่ลอยเขานี่
<laughs> รถ รถเข็นไปเล่นนะคะ
ดึงลอยดึงมานี่ ลอยดึงมาดูอ่ะนี่
โอ้ดึงดึงมาเพราะว่ารถจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะที่เก็บ
นี่
อ่าเศษขยะเมื่อวานนะคะเอาไปไว้ฝั่งนู้นนะคะ
พามาจอดไว้ที่นู่นค่ะนู่น
แม่ใหญ่ก็จะแสดงความสามารถโดยการดึงมานะคะนี่
สงสัยจะนอนเอามาเลยนี่ดิ
ลากมาค่ะลากมาลากมาฝั่งนี้นะคะ
เห็นมันลอยนี่ลอยมานี่ ลอยดึงมาตรงนี้นี่
สงสัยจะเอาไปอ่าอะไรนะควานเลนจะเอาไปจะเอาไปฝากทองคำ
ใช่ได้ก็
<laughs> เอาไปไม่ถึง
ไปไม่ถึงอ่านก่อนตีลังกาก่อน โอ้ย
<laughs> รถขยะตีลังกาก่อนนะคะ
อืมงานเข้าแต่เช้าเลยเนาะวันนี้เนาะอืม
ดีนะล้อไม่หลุด ฮะไม่ใหญ่นะ
ดีสบเนาะ
เดี๋ยวไม่มีรถเข็นนะ
ฮะ
ยิ่งไม่มี
โอ้เนาะ ไม่รู้ไม่ที่มีการดึงมือไว้อีก
ไม่รู้ไม่ชี้จะทำโทษมีการดึงมือไปไว้อีกโอ้แม่ใหญ่
บรูทำโท ฮะ
รู้รู้ว่าควานเลนจะทำโทษนี้ดึงมือไปไว้ก่อนนะคะแม่ใหญ่คนสวย
โอ้ย
อ่า แม่ใหญ่บอกว่าควานเลน
รู้ว่า ฮะ
นี่แม่ใหญ่บอกว่าของทองคำไม่มีให้เก็บ แม่ใหญ่ก็เลย อ่าเพิ่มงานให้ควานเลนนะคะ
แต่จะเอาลกขยะไปทิ้งให้บ่
นี่ค่ะของทองคำนี้ไม่มีให้เก็บนะคะเก็บแต่มูลค่ะ
เออ อืมอืม เหมือนกันนี่ อืม จะเอาขยะไปเทให้กันไหมให้ไปเทที่อื่นมาเทที่โนนจุดของนี่
ควานเลนบน โอ้
งานเข้าเลยทีนี้
จะเอาไปเทก็เอามาเทใส่ที่นอนตัวเองนะคะนี่
ครับหน้าอยู่แต่ไปเททางนู้นใครเลยดำไปทางนู้นค่อยชั่วเลยดำไปข้างนอกดำข้างในเลย นี่ก็ได้กินใหม่เลยทีนี้ อืม
แม่ใหญ่บอกว่า อ่า เนี่ยค่ะของพ่อพลายไม่มีให้เก็บนะคะ แม่ใหญ่ก็เลยนี่เพิ่มให้นะคะ
เพิ่มงานให้ควานทำอีก
<laughs> มีการทำไม่รู้ไม่ชี้ ดูทำตาปริบๆ
อืมเอาโซ่นะ อืม
<laughs>
โอ้ย ดูอ่ะ
โอ้แม่ใหญ่ขอโทษ แม่ใหญ่แค่คึกคักค่ะตอนกลางคืนนะคะเพราะว่าฝนตก
โอ้ยเล่นมันเด็กก็ได้ไม่ดูอายุตัวเองเลย
โอ้แม่ใหญ่ อยากเล่นเหมือนเด็กๆบ้างนะคะ
โอ้ย
ฝนตกทั้งคืนเลยค่ะเมื่อคืน ดูค่ะได้ยินเสียงอึ่งอ่างยังร้องอยู่นะคะเพราะว่าน้ำขังค่ะ
อืม วันนี้ตื่นมาได้ได้ งานเพิ่มครับผม
ได้งานเพิ่มค่ะ
งานเพิ่ม เพิ่มเติมคือของเก่า
<laughs> เก็บแล้วเก็บอีก
เรื่อยๆไปอีก
เก็บแล้วเก็บอีก
โอ้ย สามารถจริงๆสามารถอยู่ไกลมาเล่นได้ อยู่ตั้งไกลเนี่ย
แม่ใหญ่ว่าอย่าเอาไปฝากทองคำไปไม่ถึง <laughs> รถตีลังกาก่อน
โอ้ยถอย ถอยยันถอย ถอยไปถอย แน่ ไม่เอาไม่เอา อย่าเล่นอีกนะเนี่ย
แม่ใหญ่อ้วนมากแล้วนะคะนี่ดู บั้นท้ายค่ะบั้นท้ายจะเต็มนะคะคอเลน
ครับ
เหมือนเด็กแล้วนะคะนี่
โอ้ย โอ้ยฮะ
อาบน้ำแล้วตัวจะดำมากเลยค่ะแม่ใหญ่
ย้ายไอติมมองนอกเลยครับพี่น้องเลย
<laughs>
อ่า
ฝั่งนู้นก็มองมานะคะ จะกินอย่างเดียวค่ะฝั่งนู้น
อ่า แรงมากเลยเมื่อคืนนี่
อ่ะควานเล่นควานเล่นอ่ะ
อ่า
<laughs>
เล่นอีกนะเล่นอีกนะ
เล่นอีกนะอย่าเล่นอีก
อยู่ไม่เดียวนะ
หืมแม่ใหญ่ ไงบ้างทองคำ แม่ใหญ่ว่าจะเอามาฝากใช่ไหม
ถอยถอยถอย
ควานเลนบอกให้ถอยให้หันข้างให้นะคะควาน อ่าทองคำก็หันให้ค่ะ ช้างที่เขารู้จักควานนะคะก็จะ อ่าเป็นลักษณะอาการแบบนี้นะคะ คือควานสั่งได้ค่ะ
ถอย ถอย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  โอ้ย ทำให้มันจัดมีมันข้าวเสียเปื้อนเต็มบ้านนี่โอ้ เต็มแล้วนี่นี่
ยกขาให้
ฮะ มันจัน อยากให้เขาเล่นงานทำแต่เช้าเลยโอ้ยอะไรนี่ ย้ายขยะเต็ม หมอนอนเลยพี่น้องเลย ธรรมดานี่ถ้าไม่เอาใส่มาเล่นนี่เสร็จไม่ได้ป่ะนี่
เสร็จแล้วค่ะได้ไปตัดหญ้าแล้ว
ไม่ได้ ทำงานเพิ่มอีก เดี๋ยวหนักกว่าเก่าอีกว่าจะได้สบายหน่อยวันนี้เจอ งานเข้าแต่เช้าเลย
อืม ทำไปควานเลนทำไปเจองานเพิ่มอีก อีกหน่อยนึง <chuckles> แม่ใหญ่จัดให้ค่ะแม่ใหญ่จัดให้ ค่ะก็ วันนี้แม่ใหญ่ก็เกือบจะ ทำให้ได้รถเข็นคันใหม่แล้วนะคะนี่
ครับ ตัวดีที่ เอาไป หัดเล่นนะครับผมถ้าเป็นช้างเด็กนี่ก็ไม่คุยครับผม
ค่ะ ถ้าถ้าช้างช้างเด็กนี่เอาไปเล่นเลยนะคะ แต่ถ้าช้างโตนี้บางเชือกเขาจะเล่นไหมควานเลน
เล่นเหมือนกันครับ
เล่นเหมือนกันนะคะ
ครับผม อันนี้ก็ถือว่าโชคดีไปครับผมไม่เสียหายอะไรเนาะ
ไม่เสียหายอะไรนะคะล้อไม่หลุดค่ะล้อไม่หลุดยังอยู่เหมือนเดิม
ครับผม ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับทุกๆกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดแชร์กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งในช่องพลายทองเงินด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม คลิปนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับขอบคุณครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ